เอาของเล่นไหม ไข่ตุ๋นจะเอาของเล่นเหรอจ๊ะ ฮะ เอาอะไรเล่นล่ะลูก ไข่ตุ๋นอยากเล่นอะไร ฮะ ฮะ ไข่ตุ๋นอยากเล่นอะไรคะลูก โอ้ย อยากเล่นอะไรลูก หืม ไหนไข่ตุ๋นจะเอาอะไรลูก บอกเลย บอกสิ <laughs> บังคับแม่เหรอ ไหนไข่ตุ๋นอยากเล่นนี่ไหม เอาไหมเนี่ย อาจารย์เอ๋ อาจารย์เอ๋ อยากเล่นแล้วนะ โอ้โห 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 จะเอาไปไหนล่ะ โอ้ ฟัด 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 โอ้ย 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 ฟัดใจ โอ้โห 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 อ่ะ อ่ะ โอ้โห อันนั้น นั่น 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 ฟัดให้แม่เห็นเลยเหรอลูก โอ้โห โอ้โห อ่ะ แม่อยากเล่นนะ ให้แม่ได้ไหมล่ะ ให้แม่ได้ไหม นั่น แย่ง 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 ให้แม่เหอะ แม่อยากได้เนาะ ปึ้ม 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 ขู่ได้ ขู่ได้ หวงอะไรล่ะฮะ หวงอะไร หวงแม่เหรอ โอ้โห กดน้องไว้เลย อะ กดเขาไว้นะ เดี๋ยวแม่แย่งนะ อย่างนั้นน่ะ หืม ขี้หวง ไข่ตุ๋นขี้หวงเหรอ ไข่ตุ๋นขี้หวงเหรอ เนี่ย แม่เล่นได้ป่ะเนี่ย แม่เล่นได้ไหมเนี่ย เล่นได้ไหมเนี่ย เล่นได้ไหมเนี่ย ฮะ แม่เล่นได้ป่ะเนี่ย นั่น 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 กัดไว้ กัดไว้ ไข่ตุ๋นจะแกล้งแม่เหรอ ไข่ตุ๋นจะแกล้งแม่เหรอ เอ๊ะ ดิ ฮือ ขู่แม่ติละ อ่ะ ขู่แม่ก่อน อ่ะ อือ เดี๋ยวแม่จะได้กลัว ขู่แม่ติลูก อ่ะ อือเลย อือเลยลูก เอา อือสิ อันนั้น <laughs> ไอ้ขี้หมา ไอ้ขี้หมา ขี้หมา นี่ <laughs>